สวัสดีค่ะ วันนี้ปิ๊กก็จะมาเพาะกล้าผักสลัดแบบง่ายๆนะคะ สไตล์ปิ๊กกี้ อันแรกเลยปิ๊กก็ใช้ถาดหลุมนะคะ วันนี้ก็จะเพาะแค่นิดหน่อย แล้วเราก็จะใช้พีทมอสนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ก็บี้พีทมอสอย่าให้มันเป็นก้อนนะคะ ใส่ลงไปนะคะ ให้ เต็มช่องเรา ก็ปลูกประมาณสัก20กว่าต้นพอลองเลาะนี้นะคะ อันนี้คือวิธีที่ปิ๊กลองปลูกเองนะคะ ง่ายมากสำหรับ คนที่อยากจะปลูกผักสลัดกินเองที่บ้านนะคะ แล้วก็ดูวิธีอื่นมันก็จะยุ่งยากนี่ก็คือเป็นวิธีง่ายๆ ครับ อันแรกเราก็จะใส่ พีทมอสลงไปก่อนนะคะ อันนี้ปิ๊กก็เอาพีทมอสเกลี่ยลงไปในถาดหลุมเสร็จแล้วนะคะ แล้วปิ๊กก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะคะ รดน้ำพีทมอสให้ชุ่มนะคะ ก็จะรดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ พอรดน้ำให้ชุ่มเสร็จแล้ว ปิ๊กก็จะเอากล้าสลัดนะคะ ใส่ไปหลุมละ1เม็ดเลย นะคะ1เม็ดใส่ลงไปอย่างนี้กันนะคะ หลุมละ1เม็ดนะคะ นี่ ช่องละ1เม็ด นี่คือปิ๊กเอา กล้าผักสลัดใส่ไปช่องละ1เม็ดนะคะ อย่างนี้ หลังจากที่ฉีดพีทมอสให้ชุ่ม ฉีดน้ำพีทมอสชุ่มก็จะใส่ไปอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วก็จะเอา หาไม้ เล็กๆเนี่ยค่ะ กดลงไปที่ก้าสลัดเราอย่างนี้นะคะ นิดเดียว นิดเดียวค่ะ แค่นี้นะคะ ลงไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือไม่ต้องลึกมากก็แค่ ให้มัน ลงไปสัก1-2 มิลนะคะเนี่ยนี่คือก้าสลัดแล้วก็ จิ้มลงไปอย่างนี้นะคะ นี่ อย่างนี้นะคะ จิ้มลงไปนิดเดียว เนี่ยนิดเดียวค่ะ อันนี้ค่ะ อันนี้จิ้มอยู่อย่างนี้นะคะ อย่างเงี้ยค่ะ พี่ก็จะทำไปแค่นี้นะคะ เนี่ย อย่างนี้ จิ้มลงไปอย่างนี้นะคะ นิดเดียว คือไม่ต้องกดลงไป ไม่ต้องแบบฝังลงไปลึกนะคะ ประมาณ 1-2 มิลแค่ กบ เม็ดกล้าสลัดแค่นี้ค่ะ เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆอย่างนี้นะคะ นี่คือ จิ๊ดเดียวอย่างนี้ ลงไป นี่นะคะนิดเดียว อันนี้พอเรากดเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็จะหา อะไรมาคลุมไว้ก็คือตอนที่ปิ๊กเพาะกล้าเนี่ยจะเป็นช่วงเวลา เย็นๆนะคะ ปิ๊กก็จะหาเป็นกระสอบหรือ หนังสือพิมพ์ก็ได้ค่ะ แต่นี่จะใช้เป็นกระสอบนะคะ กระสอบนี้ค่ะ คลุมไว้ ก็คือเนี่ยกระสอบนี้นะคะ แล้วก็เอามาคลุมไว้ตอนเย็นอย่างนี้ แล้วก็วางไว้ในที่ร่มเนี่ยประมาณ 36 ชั่วโมง ก็คือ คืนนี้คือพรุ่งนี้ แล้วก็เช้าอีกวันหนึ่งปิ๊กก็จะเอาออกมารับแดดนะคะ พอครบ 36 ชั่วโมงเราออกมารับแดดก็วางไว้ครึ่งวัน แล้วก็เอาเข้าร่มนะคะ ก็คือพอเช้าเนี่ยเราก็จะรดน้ำ เอาไปตากแดดแล้วก็ เข้าร่ม พอกลางวันเราก็รดน้ำให้ชุ่มอีก แล้วก็ตอนเย็นก็รดน้ำเช้ากลางวันเย็นนะคะ อันนี้คือต้นกล้าที่เพาะในถาดนะคะ อันนี้ ประมาณ 1 อาทิตย์กว่าๆแล้วค่ะ ก็จะเป็น ประมาณนี้นะคะ เช้าก็รับแสงแล้วก็รดน้ำ กลางวันรดน้ำ แล้วก็เย็นรดน้ำค่ะ อันนี้ก็คือต้นกล้าประมาณ 14 วันนะคะ พี่ก็จะเอาต้นกล้าประมาณ 14 วันเนี่ยค่ะ เอาไปลงแปลงหรือว่าลงกระถางนะคะ ก็จะมา ทำให้ดูในคลิปถัดไปนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ